สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ มื้อนี้วันนี้เป็นต้มอึ่งไข่ใบมะขามอ่อนครับผม ได้อึ่งไข่มากิโลหนึ่งต้มหมดเลยครับพี่น้อง มีแต่โตใหญ่นะครับ โตไข่เป่งๆ ครับ มีตัวน้อยมาโตสองโตเมียครับ ไข่เต็มท้องอายะครับผม ราดแจ่ว คุยแจ่วนี่หอมๆ คือสิคักสนอก ซดน้ำโกกๆ นะครับเนาะ แกมผักหลายๆ คือเก่า บ่หลายคอแห้งพี่น้องมา จวดขนาด น้อยแต่แข็งไข่นะครับ ได้ตัวน้อยมาสองตัว ไม่อยากจะบอก ข้าวเหนียวทั้งเนี่ย ของแซ่บอีสานบ้านเฮาพี่น้อง มีแฮงยาว ไข่เต็มท้อง ใส่แจ่วเข้าไป มาแซ่บๆ นำกัน แซ่บ ว่าแต่ฝนมาก็ได้กินของแซ่บ ฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ หมดก่อนนะหมู่เจ้า บ่ฟ้าว อีกจักหน่อยฝนตกแฮงก็หมดแล้วครับ ใส่แจ่วโลด แซ่บๆ ใส่ข้าวเหนียว คักโพดครับ ไข่เต็มท้อง ขอแบบเน้นๆ จักคำ นี่ ใส่แจ่วเข้าไป สุดยอด ไข่นะ อุ้ย โดดใส่แจ่วบับเลยครับ ของแซ่บเนาะ คักขนาด กระดูกกรอบ ไขมัน ไขมันดีขนาด พี่น้องถามมาหลายว่ามันเป็นรสชาติจั่งใดปะนะ <laughs> มันๆ ครับผม แล้วก็เป็นรสชาติเฉพาะตัวของมัน แล้วมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับ แซ่บ เต็มท้อง นี่ไข่เน้นๆ จ้ำแจ่วโลด นี่ แซ่บๆ นำกัน ป๊าด สุดยอดครับผม หมดหม่องแซ่บ ของแซ่บอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สุดๆ ก็ที่สุดแหละครับผม นี่ละอีกเมนูหนึ่งที่เด็ดอีหลี ของแซ่บแล้วแต่ผู้มักคือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ เอา พี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดครับ สิได้แซ่บจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้ช่องนั้นๆ นะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชม ผู้เข้ามาติดตามครับผม ฝากไว้ในพี่ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำนะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ เดี๋ยวหาแนวแซ่บมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งสู่พี่สู่น้องกินนี่ครับผม มื้อนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ